สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามากิน ผักอบกรอบนะคะ ตอนนี้กำลังฮิตกันเลย พี่อ้อมก็เลยไป ดูหาซื้อมานะคะ มีน้องคนหนึ่งเขาขายอยู่ในเฟซนะคะ แล้วก็จะบอกเบอร์โทรไว้นะคะ ของน้อง นี่ค่ะ ถุงใหญ่มาก มากินกันเลยดีกว่า นี่นะคะทุกคน เสียงนี้ก็น่ากินแล้วนะคะ มีทุกอย่างเลยนะเนี่ยห่อใหญ่มากเลยค่ะ จะมี เม็ดพุทรานะคะ เราจะมาลองกินเม็ดพุทราก่อน มีหลายอย่างเลยค่ะ เป็นรสชาติพุทราเลยค่ะ กรอบมาก อร่อย ก็มาตอนนี้ไม่เคยเห็นเลยค่ะแบบนี้ ไม่เคยเห็นนะเนี่ย ก็ใจทำนะเนี่ย นี่ก็เป็นลูกกระเจี๊ยบนะคะ ลูกเจี๊ยบ ลูกกระเจี๊ยบ อร่อยค่ะ เหมือนขนมเลยอ่ะ กรอบมาก อร่อยค่ะ สุดยอด พุทรานะคะ จะหมดแล้วค่ะพุทรา อร่อย สุดยอด อันนี้เอาบ่ะ ถามลูกเอาไหม <laughs> อร่อยอ่ะ กรอบมาก ต้องถามคนขายว่ามีแต่พุทรากับขนุนป่ะ อยากได้พุทรากับขนุน อร่อย คนกินผักยากก็ทานได้นะคะลูกนี้ ทานง่ายๆ อร่อย พุทรานะคะ พุทราอบแห้งมาก ขอน้ำหน่อย อร่อยค่ะ เหมาะกับคนที่กินผักยากนะคะพวกนี้ มีหลากหลายเลยอะ อร่อยจริง confirm เลยอร่อย เดี๋ยวต้องไปซื้ออีกสักถุงละ นี่ไว้ให้แฟนกิน ทานก็อย่าลืมทานน้ำนะคะ ผู้ชายอีกแล้ว ผู้ชายเยอะมาก อร่อย ถุงนึงมันมีหลากหลายค่ะ อร่อย นี่จะเป็นแครอท แครอทนะคะ มีหลายแบบอ่ะ มีเยอะมาก อร่อยมาก อร่อยค่ะ ลองหาซื้อดูนะคะ แต่ที่นครปฐมเดี๋ยวพี่จะทิ้ง เบอร์ของน้องคนนี้ไว้ให้นะคะ น้องคนขาย อร่อย กรอบมาก เยอะมาก ปกติไม่ค่อยชอบกล้วยอบนะคะ นี่ก็กินดู เหมือนขนมเนี่ย เข้าใจทำ อร่อยมาก กรอบไม่กรอบฟังจากเสียงนะคะ อร่อยจริงค่ะ อร่อยมาก ใจทำอร่อย ค่ะงั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พี่อ้อมกินเพลินด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อ้อมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บาย